จะถามสามข้อค่ะ
ถามเลย
เรื่องหนี้สินค่ะข้อที่หนึ่งเรื่องหนี้สินข้อที่สองเรื่อง ความจำ ข้อที่สามก็จำไม่ได้แล้ว
ถาม ตื่นเต้นได้ไหม
<laughs> ตื่นเต้นมาก แล้วก็วันนี้มากันสามคนนะคะ วันนี้มากันสามคนแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็มีเรื่องหนี้สินเหมือนกัน
ค่ะ
และอีกคนหนึ่งเรื่องทุกขเวทนาที่ตอนนั่งปฏิบัติแล้วทำไมมีเวทนามาก
เรื่องที่หนึ่งถามว่าอะไร
เรื่องหนี้สินของหนูค่ะ
ไม่หมด
ไม่หมดแล้วจะทำยังไงอะคะ
เคยหนีมาชาติหนึ่งแล้วเรื่องหนี้สิน
มีมากมาย
หนี้เยอะแยะเลยแล้วก็หนีด้วยการใช้วิธีฆ่าตัวตายยิงปืน
โอ้โห
หนีหนี้ ปวดหัวไหม
เป็นค่ะ
ไอ้ที่ปวดหัวเนี่ยเพราะยิงตัวตายหนีหนี้ พอมาชาติใหม่จับอะไรเป็นหนี้หมด
แล้ววิธีแก้ยังไงอะคะ
ยิงอีก
โอ้ เคยคิดเคยคิดว่าจะยิงตัวตายนะคะ
กรรมที่เคยฆ่าตัวตายเนี่ย
พอ
โยมตายมาแล้วเนี่ย200ชาติฆ่าตัวตาย ถ้าโยมทำยิงอีกครั้งหนึ่งก็เป็น201ชาติ ถ้าโยมคิดจะตัดกรรมโยมนั่งเจริญภาวนาอธิษฐาน ถ้าข้าพเจ้าเคยฆ่าตัวตายด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ขอให้จิตดวงที่เคยฆ่าตัวตายอย่าเกิดจะมีกับข้าพเจ้าอีก มันจะได้ลัดทางเปลี่ยนไปไม่งั้นมันจะซ้ำๆเพราะว่าหนี้สินเนี่ยมันไม่รู้มาจากไหน เราไม่ได้เป็นคนสร้าง
เยอะ เยอะมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
มันทบกันทบกันทบกันไอ้คนที่ให้กู้ก็ไม่มีปาณีเลย ซัดหน้าซัดหลังแล้วก็ฟ้าคนนู้นมาไต่คนนี้ฟ้าคนนี้มาไต่คนนู้นคือมันรอบทางอ่ะ
ใช่ ใช่
หนีมาแล้วชาติหนึ่ง
หนูจะแก้ยังไงนะคะ ปฏิบัติกรรมฐาน
ปฏิบัติกรรมฐาน
ทุกวันนี้หนูสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ แล้วทำที่บ้านทำได้ไหมคะ
ทำได้แต่ไม่เหมือนที่วัด
ทำที่วัดดี
ถ้านั่งที่วัดที่วัดพิชัยญาติเนี่ย มีคนบวชอย่างน้อย400คน
ตอนนี้หนูมีลูกเล็กสองคนนะคะ
อย่าไป สงสารลูกหรืออะไรนะถ้าคิดจะหลุดกรรม ฝากกับใครไว้2 วันเอง
2 วันใช่ไหมคะ
2 วันแล้วตอนนี้เนี่ยมันจะออกพรรษาอยู่แล้ว ถ้าโยมมาทำในช่วงนี้โยมหลุดเลยพ้นวิบากเลย
ค่ะ พ้นวิบากตรงนี้หมดหนี้ไหมคะ
หมดหนี้โยม